อ่านี่ครับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ครับเราจะมาทำมูลไส้เดือน
Ini tu video no.
และเราจะมาจะมาใส่ขี้ขี้เห็ดก่อน แล้ว อ่าอาหารไส้เดือนเราจะใส่ทีหลัง กับอันวันนะ อ่านี่ก็เป็นเห็ด ขี้เห็ดนะครับ แล้วก็นี่เราก็ใส่ อ่าขี้วัวต่อนะครับ ใส่ขี้วัวแล้วก็คนคนคนต่อ อ่านี่เราก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ อ่าครับเมื่อเราใส่ขี้เห็ดแล้วก็ ขี้วัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำนะครับเพื่อให้ ให้ชื้นนะครับ แต่อย่าใส่มากนะครับ เดี๋ยว อ่าไส้เดือนจะอยู่ไม่ได้ครับ ใส่นิดๆเองนะครับ ใส่อ่าแค่ให้ชื้นนะครับ แล้วก็เราท่อนผลนะครับ เราจะคนนะครับคน อ่าให้ให้มันทั่วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมันชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ไส้เดือนได้เลยนะครับ
ครับเมื่อเรารดน้ำทำให้ชื้นแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สามารถเอาไส้เดือนมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ไส้เดือนนะครับ พยายามเอาพันธุ์ที่ดีนะครับ พันธุ์ที่เป็นเกษตรแนะนำนะครับ สำหรับอาหารนะครับ ก็สามารถใส่ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง แล้วก็ เศษมะละกอนะครับก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เศษเหลือจากพืชหลายๆชนิดนะครับ หรือ อินทรีย์วัตถุประเภทของสดนะครับ เศษอาหาร หรือมูลสัตว์สดนะครับ ก็เลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ต้องดูแลพยายามดูแลทำให้ มูลนะครับ ชื้นตลอดเวลานะครับ ปุ๋ยไส้เดือนจะมีคุณสมบัติที่ดีสามอย่าง หนึ่ง เป็นปุ๋ยที่มีสารอาหาร ทั้งธาตุอาหารหลักและทั้ง ธาตุอาหารรองนะครับ สอง มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งแบคทีเรีย และ เชื้อราที่เป็นประโยชน์ สาม มีฮอร์โมนสำหรับพืชมากมายหลายชนิดครับ